ช่วยมาเป็นแฟนฉันหน่อยได้ไหม คือแค่หลอกๆแค่นั้นสามวันสามวันแค่นั้น นะ ขอร้องล่ะนะคุณนะ
แม่ถามจริงๆนะลูก เบส เบสไม่ได้เป็นแฟนกับมายใช่ไหมลูก
เออสสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบริษัทบ้านเช่า บายเบส ครับ
เออ คือ คือว่าฉันอยากจะขอเช่าบ้านนะคะ แต่ว่า ขอเช่าสักครึ่งเดือนได้ไหมคะ
โอ้โหถ้าระยะสั้นแบบนี้ทางเราไม่ได้รับเลยอะครับต้องขอโทษด้วยนะครับ
เออ เดี๋ยวก่อนค่ะ อ้าว ไม่รับซะละ เฮ้ย งั้นรอก่อนละกัน คุณเบส คุณเบสจริงๆด้วยอ่ะ โอ๊ย โอ๊ย
เออ
เออ
คุณเป็นอะไรป่ะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
แล้วคุณเป็นใครครับเนี่ยมีอะไรหรือเปล่า
อ๋อ ฉันคือคนที่คุยโทรศัพท์กับคุณเมื่อกี้นี้อ่ะ ฉันอยากจะเช่าบ้านครึ่งเดือนนะคะ ฉันมีความจำเป็นจริงๆนะ คือฉันเห็นในประกาศว่าคุณประกาศให้เช่าสองหมื่นสองใช่ไหมอ่ะ แต่ว่าฉันขอแค่ครึ่งเดือน ฉันให้หมื่นสองเลยนะ นะคุณนะ
ก็เหมือนที่ผมบอกคุณไปอะครับว่า ทางเราไม่มีนโยบายปล่อยระยะสั้นนะ
คือแต่ฉันจำเป็นจริงๆอ่ะ คือ แม่ฉันเขาจะมาหาแล้ว ก่อนหน้านี้ฉันเคยโกหกแม่ไปว่าฉันใช้ชีวิตอย่างสุขสบายไม่ได้ลำบากอะไร ฉันก็เลยไม่อยากให้เขามาเห็นสภาพความเป็นอยู่ของฉันอ่ะ ฉันก็เลยอยากจะขอเช่าบ้านคุณ นะ ฉันขอร้องเถอะนะ
แล้วคุณอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
คือฉันทำงานอยู่แถวโรงงานข้างๆนี้แหละ ก็เลยตอนกลางคืนก็นอนโกดังเอาอะ
อืม ก็ได้ก็ได้ ครึ่งเดือนก็ครึ่งเดือนครับ
เฮ้ย ขอบคุณนะคุณเบส ขอบคุณจริงๆค่ะ นี่ค่ะ เงินหนึ่งหมื่นสองพันบาท นี่ค่ะ
ครับ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ครับ
เฮ้ย
อ้าวคุณ
เออ คือ พอดีฉันเอาของมาให้คุณอะแม่ฉันมาแล้วแล้วเขาก็ เอาผลไม้กับผักมาให้เต็มเลยฉันก็เลยกะว่าเอามาฝากคุณด้วยเนี่ย
อ๋อ ขอบคุณมากนะครับ งั้นผมไปก่อนนะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนคุณ คือจริงๆแล้ว ฉันฉันมีเรื่องรบกวนอยากให้คุณช่วยหน่อยอะ
ช่วย ช่วยอะไรอะครับ
เออ เออคือช่วย ช่วยมาเป็นแฟนฉันหน่อยได้ไหมคือแค่หลอกๆแค่นั้นสามวันสามวันแค่นั้นนะขอร้องล่ะนะคุณนะ
แล้วทำไมผมต้องแกล้งเป็นแฟนคุณด้วยอ่ะ
เออคือจริงๆแล้ว ก็แม่ฉันนั่น เขาอยากให้ฉันแต่งงานอะจริงๆแม่ฉันป่วยอยู่ฉันก็เลยไม่อยากให้เขาคิดมากฉันก็เลยไปโกหกว่าฉันมีแฟนแล้ว แล้วแต่แม่เขาอยากเจออะฉันก็ไม่รู้จักผู้ชายที่ไหนรู้จักแค่คุณอะฉันขอร้องเถอะนะคุณนะช่วยฉันเถอะนะนะ แค่ครั้งเดียววันเดียวก็ได้นะ
ชื่อคุณผมยังไม่รู้จักเลยอ่ะ
เอา จริงด้วยอะฉันฉันชื่อไมค์
อืม โอเค คุณไมค์ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ
ค่ะ ยินดีมากๆเลยล่ะค่ะ แต่ เรื่องที่ฉันพูดไปเมื่อกี้นี้ถ้าคุณไม่สะดวกไม่เป็นอะไรนะ คือ ฉันเอาเรื่องไร้สาระมารบกวนคุณเองอะ ขอโทษนะคะงั้นฉันขอกลับก่อนนะ
เดี๋ยวก่อน เอ่อ ถ้าแม่คุณจะมาวันไหนอ่ะ บอกผมก่อนนะเผื่อเอ่อผมจะได้ทำอาหารให้กินอ่ะ
นี่คุณพูดแบบนี้แสดงว่าคุณจะช่วยฉันจริงๆใช่ไหมคะ อุ๊ยขอบคุณมากเลยนะคะคุณเบสคุณใจดีมากๆเลยอ่ะงั้นฉันพาแม่ฉันมาพรุ่งนี้เลยนะเจอกันนะคะคุณอุ๊ย เออ เดี๋ยวแม่นั่งตรงนี้ก่อนก็ได้ค่ะ
จ้ะลูก อืม
สวัสดีครับแม่
แม่คะนี่นี่เบสค่ะแฟนมายเองค่ะ
ขอโทษนะครับแม่พอดีเบสติดงานยุ่งนิดนึงอ่ะเลยไม่ได้ไปรับแม่เลย
ไม่เป็นไรหรอกลูกงานเบสเยอะแม่เข้าใจนะลูกนะ
แล้วแม่เดินทางมาเหนื่อยไหมครับหิวอะไรไหมเบสไปทำให้ทาน
แม่ก็หิวอยู่นิดนึงอะลูก ไม้แต่แฟนไม้อะแม่มองแม่ก็ยิ่งชอบนะลูก
นี่ครับ
เข้าใจลูก
โอ้ยอร่อยมากๆเลยล่ะค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับกับข้าววันนี้เนี่ยอาหารมื้อนี้เป็นอาหารที่อร่อยที่สุดเท่าที่ฉันเคยกินเลย
เวอร์แล้วคุณ ไม่เป็นไรครับผมยินดี
วันนี้แม่ขอบใจเบสมากเลยนะลูกวันนี้กับข้าวที่เบสทำอ่ะอร่อยมากเลยนะลูก
ขอบคุณมากครับแม่ ผมทำเต็มที่ครับ
อันที่จริงอ่ะ แม่ก็สังเกตอยู่นานแล้วนะ แม่ถามจริงๆนะลูกเบสเบสไม่ได้เป็นแฟนกับไมค์ใช่ไหมลูก
เออ คือ แม่แม่รู้เรื่องนั้นแล้วเหรอคะ
ไมค์ แม่เลี้ยงไมค์มานะลูกทำไมแม่จะไม่รู้จักนิสัยไมค์ ไมค์อ่ะเป็นเด็กกตัญญู ไมค์อ่ะอยากให้แม่ดีใจแต่ไมค์อ่ะไม่น่าจะโกหกแม่แบบนี้นะลูก
เออ มาขอโทษค่ะแม่
เออแต่ว่าแม่ครับ หลังจากที่ผมได้รู้จักกับไมค์อ่ะผมก็ได้รู้ว่า ไมค์ทั้งเป็นคนที่ ใจดีกตัญญูแถมยังอ่อนโยนอีกครับแม่ ผมเลย ชอบไมค์เขาจริงๆอะครับ ไมค์ ถ้า คุณจะเป็นแฟนจริงๆของผม คุณโอเคไหม
อืม
แล้วแม่ว่าไงครับ
แหม ยังมองแม่ไม่ออกอีกเหรอ แม่ก็ดีใจนะสิแม่ชอบเบสมากเลยนะลูกและแม่ก็ดีใจนะที่เบสกับมายอ่ะจะชอบกันจริงๆ
จริงนะครับแม่
จริงๆสิลูกจริงยิ่งกว่าจริงอีกนะลูก
<laughs>